สวัสดีครับ สาระดีๆสไตล์ครูธี คราวนี้ก็มาพบกับเรื่องสั้น สาระดีๆกันแล้วนะครับ ในหัวข้อของเลิกทำตามคนอื่น จากหนังสือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ติดตามสาระดีๆกันต่อไปนะครับ เลิกทำตามคนอื่น คนที่เลิกได้ มั่นใจเกณฑ์และการตัดสินใจของตัวเอง ส่วนคนที่เลิกไม่ได้นั้นถูกครอบงำได้ง่าย คนดีมักปรับตัวเองให้เข้ากับคนรอบข้าง เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกับผู้อื่น พวกเขาคิดว่าการเอออตามคนอื่นนั้นง่ายกว่า และไม่ต้องรับผิดชอบอะไร จึงมักเอาทำตามแต่คนอื่น จนตัวตนของตัวเองนั้น ค่อยๆหายไป คนที่ตัดสินใจเองไม่ได้ ก็จะมักถูกคนอื่นครอบงำได้โดยง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ก็จะหลงเชื่อไปหมด เช่น ในสื่อนั้นบอกว่าเขาบอกว่าแบบนี้ดีนะ หรือคนในอินเทอร์เน็ตว่าแบบนี้ ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอีกฝ่ายนั้นคือใครหรือเป็นใคร หรือบางครั้งเราไม่ได้คิดว่าเงินเดือนของตัวเองน้อย แต่พอเพื่อนร่วมงานพูดว่า เงินเดือนของเรานะ น้อยจังเลย เราก็เลยคล้อยตามไปว่า อาจจะจริงอย่างที่เขาว่าก็ได้ ยิ่งเราตอบรับว่านั่นสิ ก็เริ่มไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งอาจเรียกการได้รับอิทธิพลจากผู้อื่นได้ง่ายๆว่าเป็นคนหัวอ่อน แต่การเป็นคนหัวอ่อนนั้นอาจทำให้ปิดความคิดของตัวเอง เช่นเดียวกัน กับคนที่เชื่อมั่นตัวเอง จึงถูกมักว่าเป็นคนหัวแข็ง คนเหล่านี้มักเติบโตมาโดยถูกลิดรอนความสามารถในการคิด และตัดสินใจ เช่น อาจอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกบังคับให้ต้องทำตาม หรือถูกพ่อแม่วางแผนเส้นทางชีวิตไว้แล้ว พวกเขาจึงไม่ถนัดการคิดด้วยเหตุผลหรือทางทฤษฎี แต่กลัวการตัดสินใจเรื่องสำคัญ อย่างการเปลี่ยนผ่านงาน หรือการแต่งงาน คนดีมักบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก เพราะไม่มั่นใจ กลัวที่จะคิดหรือตัดสินใจ และมองทุกอย่างเป็นเรื่องเสี่ยงไปหมด คนประเภทนี้ก็ยังเป็นเหยื่อของการตลาด ชอบการดูดวงหรือเรื่องลี้ลับ และอาจถูกชักจูงเข้าลัทธิใหม่ๆได้ง่าย คนที่ไม่เชื่อมั่นการใช้ชีวิตหรือการมีคุณค่าของตัวเอง จะรู้สึกสบายใจเวลาได้อยู่กับสิ่งเพ้อฝันที่เป็นนามธรรมมากกว่า ดังนั้น การหาเหตุผลสนับสนุนการตัดสินใจ หรือการกระทำของตัวเอง จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากสภาพเช่นนี้ เราจะต้องเชื่อมั่นเกณฑ์และการตัดสินใจของตัวเอง วิธีสร้างความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งก็คือ หาเหตุผลสนับสนุนการตัดสินใจ หรือการกระทำทุกอย่างของตัวเอง อย่างเช่น กรณีที่เวลาเราขึ้นลิฟต์ เรามักกดปิดประตูก่อน แล้วค่อยกดชั้นที่ต้องการ เพราะจะช่วยประหยัดเวลามากกว่ากดชั้นที่ต้องการ แล้วค่อยกดปิดลิฟต์ เวลาซื้อของก็เช่นกัน เราจะไม่คิดแค่ว่าอยากได้ แต่คิดว่าซื้อมาแล้วได้ประโยชน์อย่างไร แล้วใช้สิ่งนั้นเป็นเหตุผลในการเลือกซื้อ การทำงานก็เช่นกัน เราทำตามหัวหน้าที่บอกเพราะ มีเหตุผลที่จะทำแบบนั้น ไม่ใช่แค่ทำเพราะหัวหน้าสั่ง การคิดเช่นนี้ช่วยฝึกให้เรามีเหตุผล เวลาตัดสินใจหรือทำทุกอย่าง ส่งผลให้เรามองเห็นและเชื่อมั่นเกณฑ์การตัดสินใจของตัวเราเอง เมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเอง จิตใจของเราก็แข็งแกร่ง และไม่สั่นคลอนไปกับความคิดเห็นของคนอื่น เลิกทำตามคนอื่น คนที่เลิกไม่ได้ ถูกครอบงำได้ง่าย ส่วนคนที่เลิกได้มั่นใจเกณฑ์และการตัดสินใจของตัวเอง ทุกคนต้องการเป็นที่ชื่นชอบ และไม่โดนเกลียดกันทั้งนั้น แต่บางครั้งเราเอาความสุขไปผูกกับคนอื่นมากเกินไป จนต้องแสร้งทำสิ่งที่ไม่ชอบ มีหนำซ้ำเราต้องทนอึดอัด และไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำไมต้องทนทุกข์ใจขนาดนั้น ถึงเวลาแล้วที่เลิกฝืนทำตามใจคนอื่น แล้วกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เลิกฝืนทำสิ่งที่ไม่ชอบ เพราะอยากให้คนอื่นพอใจ หันมาทำสิ่งที่ต้องการ แล้วชีวิตจะง่ายขึ้น ขอขอบคุณหนังสือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขโกโดโทกิโอเขียน อาคิรารัตนาภิรัตน์แปล ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ